Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด กับเอและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมมาในหัวข้อที่ว่า เทคนิคการเลือกซื้อกล้องติดรถยนต์ ควรจะเลือกแบบไหน ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้จะถามพี่ยุทธเกี่ยวกับเรื่องของกล้องที่ติดหน้ารถ
ครับ ครับ
นะครับ รถรุ่นใหม่ๆ บางทีเขาก็ให้กล้องแบบนี้มาให้แต่ถ้าหากว่าบางคนใช้รถที่รุ่นเก่าแล้วพี่ไม่มีมา
ครับ ครับ
เรามีวิธีในการเลือกกล้องที่ติดหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยยังไงดีครับ
ครับ กล้องบันทึกภาพขณะขับขี่ทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ครับผม
ปกติแล้วในอุตสาหกรรมรถยนต์นั้นไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงาน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นอุปกรณ์ตกแต่งครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นรถยุโรปหลายๆค่าย
ครับ
กล้องก็คือมาติดจากที่รถยนต์ที่ท่านออกณที่โชว์รูมศูนย์บริการนั้นๆ
ครับผม อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบชุดนี้ก็คือเป็นส่วนควบที่มาติดตั้งเพิ่ม เขาก็เลยไม่มีการรับประกันตรงกับรถยนต์นะครับการที่จะติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังนั้นดีไหม
อืมครับผม
ส่วนตัวคิดว่าถ้ามีกรณีเหตุของจราจรเกิดขึ้น
อืม
น่าจะเป็นหลักฐานที่ดีได้นะครับถ้าถามว่าติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังนั้นมีประโยชน์ไหมก็ไม่ต่างจากการที่เรานั้นจะบอกว่าท่านมีการซื้อประกันภัย
ครับผม ครับ
สาม สอง หรือจะเป็นแบบบวกนะครับในรถยนต์ที่ใช้งานมานานๆหรือเปล่าประโยชน์คงมีแน่นอน
ครับ อืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติดตั้งหรือไม่นะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเราติดตั้งก็อยากให้เรียนว่าการติดตั้งนั้นมีหลากหลายวิธี
อืม
แต่ไม่ควรที่จะติดตั้งโดยที่เขาใช้วิธีปอกสายไฟ
ครับ
เอาสายไฟไปพันร่วมของใคร แล้วก็ใช้สะพานไฟจากจุดใดจุดหนึ่งมาเลี้ยงไฟที่เป็นกล้องบันทึกภาพ
อืม
วันนี้ติดตั้งใหม่ๆ ถ้าร้านค้ามีการใช้วิธีการคือพัน
อืม
ในส่วนของผ้าเทป
ครับ
บางท่านใช้วิธีปลั๊กเสียบปลั๊ก
อืม
บางท่านใช้วิธีคือเป็นกล่องที่จะคล้ายๆเหมือนกับเป็นกล่องฟิวส์แล้วก็ผ่านสะพานไฟ สุดแท้แต่ว่าเรานั้นซื้อกล้องบันทึกภาพยี่ห้ออะไรมา
อืม
ซึ่งมีแบบหลายยี่ห้อจริงๆ
ครับผม
แล้วก็ขีดความสามารถนั้นไม่เท่ากัน
อืม
ถ้าเราจะติดมีตั้งแต่ประมาณสักกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แค่หลักพันบาท
ครับ
จนถึงเป็นแบบหลายๆหมื่นบาท
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับท่านอยากติดไหมข้อที่หนึ่ง ถ้าท่านอยากติดเหตุผลคืออะไรบ้าง จุดที่สองคือถ้าติดตั้งใครติดตั้งให้
ครับ
อันที่สามคือถ้าติดตั้งแล้วรับประกันโดยใคร
อืม
นะครับ ทุกอย่างจะตามมาด้วยคำถามต่างๆมากมาย แล้วก็สรุปสุดท้ายครับ รถเราราคากี่บาท กล้องมูลค่ากี่บาท และเราใช้คุ้มค่าไหม
ครับ
ถ้าคุ้มค่าอย่าคิดมากครับติดเลย ก็สมมติว่าเราใช้รถที่อายุมากๆ เกินหลายๆปีที่แบบประกันภัยชั้นหนึ่งทำได้
ครับ
ก็จะมีประกันภัยชั้นสาม สามบวก สอง สองบวก ให้เราเป็นทางเลือก เพราะฉะนั้นเลือกดูครับว่า
อืม
ถ้าเราจะใช้อะไรนั้นตรงใจเราคืออะไรดีแต่ทั้งหมดคือมีประโยชน์แน่นอนนะครับแต่ก็อยากบอกว่าท่านต้องเข้าใจการเข้าถึงแล้วก็เลือกใช้แอปพลิเคชันของกล้องเข้ามาที่มือถือให้เป็นด้วยเช่นกันก็จะมีประโยชน์ทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม ครับผม อืม อืมสรุปแล้วนะครับก็อยู่ที่คุณผู้ชมนั่นแหละ แต่ว่าติดไว้ก็ดีกว่าไม่ติดเนาะ เวลาที่เราเกิดเหตุเราจะได้รู้
อย่างที่บอกครับกรณีคดีจราจรก็ถือว่ามีมีข้อมูลให้ทางเจ้าหน้าที่ได้เห็นนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วก็มีอะไรบ้าง
ครับผม อืม ครับผม
แต่ก็ไม่อยากให้ใช้กล้องไปในทางที่ผิดๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับผมก็คงจะได้มุมมองไอเดียในเรื่องการติดกล้องในรถไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วครับคุณผู้ชมครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ